สนับสนุนการท่องเที่ยวโดย Only Emmys Only the Best ผลิตภัณฑ์สมุนไพรสกัดมนพฤกษา แอปพลิเคชัน Pay All Chillout Leisure จากช่วงที่แล้วครับ เราก็ได้ขึ้นเรือมาล่องเรือตัดน้ำแข็งกันเรียกได้ว่า Amazing ฮอกไกโดจริง ๆ การนั่งเรือตัดน้ำแข็งเนี่ย ถ้าพูดถึงแล้วนะครับผมถือว่ารัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเขาฉลาดจริง ๆ เลยนะครับ ได้ทั้งการท่องเที่ยว คนก็เข้ามาจับจ่ายใช้สอยกันในละแวกนี้ จ่ายเงินเพื่อขึ้นเรือมาล่องเรือตัดน้ำแข็ง ในอีกมุมหนึ่งครับ รัฐบาลเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะตัดน้ำแข็งอยู่แล้ว เพราะเขาไม่อยากปล่อยให้น้ำแข็งบนท้องทะเลเนี่ยจับตัวกันนานจนเกินไป เดี๋ยวจะเดินเรือกันลำบาก เป็นยังไงล่ะครับ ชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาฉลาดจริง ๆ เลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่ฟิล์มเขาก็นั่งเรือมาสักพักหนึ่งแล้ว กลัวลูกทัวร์ของ Chillout Leisure จะเบื่อไปซะก่อน ชวนมาหากิจกรรมอะไรสนุกสนุกทำแต่กิจกรรมสนุกนี้จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลย
นี่ครับเรากำลังจะให้อาหารนก มันกันจิกมือไหมเนี่ย มันจิกมือไหมเนี่ย มันจิกมือไหมเนี่ย โอ้ย ไม่แม่นไม่แม่นไม่แม่น จิกมือจิกมือ จิกจิกจิกโอ้โห เข้าเข้าเข้า โดนถ้าเข้าเลย ต้องมีถุงมือต้องมีถุงมือครับการให้อาหารนกครับ ไหนวะ เดี๋ยวมันจะมาจิกฮะ นี่เดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวมันมา ต้องมาเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มาแล้ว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  ป้าบ
เรียกได้ว่าลีลาการให้อาหารนกแต่ละคนเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับผมจากกรุ๊ปทัวร์ของเราก็พาไปกรุ๊ปทัวร์อื่นๆเนี่ยเขาก็มาให้อาหารนกกัน ถือว่าสนุกสนานจริง ๆ ตอนนี้ก็ใกล้จะเทียบท่าเรือกันแล้วนะครับ พี่ฟิล์มเลยขอมานั่งพักในห้องฮีเตอร์สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพอเรือเทียบท่าแล้ว ลุยกันต่อแน่นอน Chillout เพื่อนเดินทาง
ใครเอามันมาเป็นมัสคอตนะฮะ ไอตัวชมพูนี่น่าสงสารมากเลยไม่ค่อยมีใครถ่ายรูปดูเลย <laughs> วิ่งไปหาตาแมวน้ำ
แล้วยืนนั่งไหนนะ
ไอ้บ้าเอ้ย ก็ใครไปถ่ายรูปกับมันเนี่ยดูดีไซน์ตัวดิ <laughs> โคตรน่าสงสารเลย
เอาให้เหมือนซะหน่อยก็ได้นะ
<laughs> อาแต่น่ากลัวเลย
พอเรือเข้ามาเทียบท่าแล้วนะครับผมก็จะมีมาสคอต2ตัวเนี่ยมารอต้อนรับการมาเยือนของแต่ละคนเป็นอย่างดีเลย
นี่มัสคอตของเขานะฮะตัวขวาน่ารักมากตัวซ้ายนี่โอ้โหน่ากลัวน่ากลัว น่ารักมากครับตัว
แหมแต่พี่ฟิล์มของเราก็ไปแซวตัวสีชมพูจนเกินไปถ้าคนญี่ปุ่นเขาฟังภาษาไทยออกเนี่ยเขาคงทำตัวไม่ถูกเลยนะครับเนี่ย
นี่ดูความฉลาดของประเทศนี้ ทำขนมให้เป็นเหมือนแบบน้ำแข็ง จริงๆก็น้ำตาลก้อนเนี่ยแหละแต่ว่ามาดัดแปลงด้วยความที่ผสมความฉลาดเข้าไปก็เลยขายได้ น่ากิน
ถ้าเป็นบ้านเราอะเราจะทำ
บ้านเราก็เป็นน้ำตาลก้อนเนี่ย น้ำตาลก้อนใส่กาแฟ เนี่ยดัดแปลง ประยุกต์เก่งประยุกต์เก่ง
ให้มันเข้ากับสถานที่ท่องเที่ยวนะ
น่าเสียดายครับวันนี้ไม่เจอแมวน้ำนะครับ
และนี่แหละครับก็คือเป็นอีกหนึ่งทริปในการมาเยือนฮอกไกโดครับสัปดาห์ที่แล้วเราไปเทศกาลน้ำแข็งไปไหนก็เจอแต่หิมะเจอแต่น้ำแข็งมาวันนี้ก็มานั่งเรือตัดน้ำแข็งมาล่องเรือกันครับเรียกได้ว่าเจอแต่น้ำแข็งเจอแต่ความเย็นจนลืมความร้อนของประเทศไทยไปเลยหวังว่าหลายๆคนที่ดูรายการของเราอยู่ก็น่าจะคลายความร้อนกันไปได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าใครคิดอยากจะไปเที่ยวญี่ปุ่นอย่าลืมนึกถึง Chillout Leisure กันด้วยนะจ๊ะเอาละครับการเดินทางหลังจากที่เราไปล่องเรือมาแล้วตอนนี้เราขึ้นบกปุ๊บต้องไปหากิจกรรมอะไรมันๆทำกันสักหน่อยในฮอกไกโดมาถึงญี่ปุ่นทั้งทีต้องไปเล่นเครื่องเล่นกันสักหน่อยวันนี้โปรฟิล์มของเราเขาอยากจะโชว์ทุกคนครับว่าเขาเนี่ยไปเล่นเครื่องคีบตุ๊กตาเครื่องไหนก็ได้ในญี่ปุ่นรับรองว่าได้ของรางวัลติดไม้ติดมือมาแน่นอนแต่จะเป็นอย่างที่เขาโม้ไว้ไหมนั้นต้องไปชมพร้อมกัน
ง่ายๆจะเป็นแบบไหนพี่เฟรม
ง่ายก็เป็นแบบ ของอยู่มิมๆเลยแล้วทุบตู้แล้วขึ้นหล่นมา
โอ้โห
อะไรง่าย
เขาบอกว่าเขาเนี่ยคือโปรในการเล่นตู้เกม machine พวกนี้แหละบุกมาถึงเมืองแห่งตู้เกม machine ทั้งทีเดี๋ยวเราไปดูโปรโชว์หน่อยฮะ
ตัวใหญ่เลยฮะ
เล็กๆมันกระจอกไว้
มีกี่ตัวตัวเดียวเลยนะ
ตัวเดียวเลยนะตัวใหญ่ทีละตัว
ครับผม
ดูอะมิสเตอร์ฟิล์มซัง
เครื่องโกงแน่ๆเลยเนี่ย
นะสายอะ
ไม่ใช่มันแบบเหมือนแบบมันไม่ค่อยมีพลังในการดึง แต่ส่วนใหญ่ญี่ปุ่นมันจะไม่ค่อยโกงนะ เป๊ะเป็นไง
โอ้ยกลางตัวเลยอะ
มันระดับไหนนะโกงโกง
แหมพอคีบไม่ได้ก็บอกเขาโกงเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาลุ้นเอาใจช่วยพี่ฟิล์มกันต่อว่าเขาจะโชว์ความเป็นโปรในตัวเองได้หรือเปล่า
โอ้
รู้โดนหลอกเราต้องโดนหลอกซ้ำดิ นี่เป็นกฎในการดำเนินชีวิต
อืม มันต้องคีบส่วนท้ายไหม เพราะส่วนท้ายมันใหญ่กว่าส่วนหัว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเนี่ยพอดีเป๊ะเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ เฮ้ยได้อ่ะ
เห็นไหม บอกแล้วเราต้องโชว์หน่อยเราต้องโชว์หน่อย
ไอ้ โอ้ย
โอ้ยระดับไหนนะ พี่นี่ระดับอาจารย์นี่น้อง เออ
เออชื่ออะไรดิชื่ออะไรดิ
ชื่อหาเลยตั้งชื่อทำไม
เรียกเขาว่าโปรฟิล์มครับเพราะเขาคือโปรแห่งการเล่นตู้เกมและตู้เกม machine พวกนี้แหละเขาบอกว่าเรื่องแบบนี้จิบจิบไอ้น้อง
โอ้โหน่ารักนะ
อิจฉาอิจฉามองอิจฉามองอิจฉา
โอ้ยจ้า
มองอิจฉา ไม่ไอคนเดินผ่านมองอิจฉาว่าไอ้นี่มันเก่งจังวะ
เออโอ้ย
เดี๋ยวเดินโชว์ป้ากันหน่อย ดูตาโชว์กันหน่อย
พอคีบได้แล้วเดินโชว์ใหญ่เลยนะฮะ
เฮ้ยนี่หมีเพชรเนี่ย
เอาเปล่า เดี๋ยวดีไหม
ได้ตัวอย่างนี้รู้สึกมั่นใจเลย
เอาโถอยู่ที่ฝีมือเราดูว่าโกงเปล่าไง
กี่เหรียญเอาเดี๋ยว
ไม่มีแล้วไม่มีเหลือแล้ว
เอา ไม่มีเหรียญเหมือนกันเนี่ยไม่ได้ใช่ไหม
มีอยู่มีอยู่
เฮ้ย เอาไม่ได้เลย เฮ้ยมันมีแค่สองคีบเองนะ
เป๊ะ นะอยู่ที่ฝีมือไอ้น้อง พี่มันระดับเซียนโอ้โห
ไอ้เชี่ยไม่
ไม่มีพลัง
มีอะไรเลยอ่ะ
ไม่มีพลังเลย โอ้โหจะโกงขนาดนี้อย่าไปดีบเลย
โอ้โห
โอ้ยบ้าหมียังไม่กระดิกเลย
เออเหมือนรูปขึ้นมาเลย โอ้ดูครับเขาก็ รู้สึกภูมิใจกับตุ๊กตาน้อยของเขานะฮะ ดูฮะนี่ พี่ห้อยมันหรือพี่จับมันเนี่ย
จับมันดิหนาวเอามือออกมาไม่ได้ ห้อยมันกลับบ้าน
หิมะเวลามันลงมามันค่อยๆลงมาฮะ ทำไมมันถึงอยู่แบบเป็นกองได้ไง
เอาก็มันลงมาตลอดเวลาไง
เหมือนลงมาน้อยๆนะ
น้อยๆแต่มันทั่วฟ้า
นี่ เฮ้ยนี่สวยจริง ไหนวะ
วิชาตัดน้ำแข็ง
นี่ครับอยู่พอดีโอ้ เฮ้ย รอยเท้าเด็กมาก เรามาตามหารอยเท้ากันเถอะ
ดาบ Star Wars
นี่โอ้โหสนุกเลยทีนี้
เราได้ดาบแล้ว
โอ้ย เรื่อง
เอาเป็นว่าช่วงนี้เนี่ยเราปล่อยพี่ฟิล์มเราซนกันไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่าเทปที่แล้วและเทปนี้เราก็มาตะลอนมาทริปกันในอาซาฮิกาวะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งเมืองครับที่รวบรวมมาความหนาวเย็น เป็นเมืองแห่งหิมะจริงๆ มีทั้งเทศกาลหิมะ มีทั้งล่องเรือหิมะ รวมไปถึงน้ำตกที่เป็นน้ำตกที่แข็งกลายจะเป็นหิมะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราขยับออกไปนอกเมืองอาซาฮิกาวะหนึ่งกว่า เพราะในฮอกไกโดเนี่ยมีหลากหลายสถานที่ท่องเที่ยวจริงๆ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักคลองโอโตรุกันครับ และไปทำอีกหนึ่งกิจกรรมที่เรียกได้ว่า Amazing Hokkaido สุดๆ นั่นก็คือการไปเล่นสกีสุนัขหรือ Dog Sled นั่นเอง จะสนุกจะมันแค่ไหน สัปดาห์หน้ามาตะลุยฮอกไกโดต่อพร้อมกันนะครับ
อากาศวันนี้เป็นบ้างไหม
คราวนี้-17 องศาครับผม
หนาวเลยเนี่ย
หนาวเลยโคตรหนาวเลย
นี่พี่หนาวอยู่แล้วนะเมื่อเช้าพี่ไปออนเซ็นมาแล้วนะ
ง่วงง่วง
เอาง่วง โอ้โหเลยเนี่ยรถ เฮ้ยสกีนี่มา เขาเรียกว่าอะไรมอเตอร์อะไรนะ ที่เป็นมอเตอร์ไซค์อะ
นี่ไงเจ็ตสกี
เจ็ตสกีอยู่ในน้ำ
ไม่ใช่สกีบกสกีบก
อ๋อสกีบกภาษาอังกฤษไง ตัวสกีที่มันเล่นบน
บกสกี